สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ Poyja พาไปดูตู้เก็บของค่ะ เป็นตู้ที่ Poyja ใช้เก็บของจุกจิกแล้วก็อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยค่ะ ตู้เก็บของอันนี้นะคะ ที่ด้านบนก็จะมี เครื่องปรินเตอร์นะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ชั้นเก็บหนังสือแล้วก็เก็บพวกซีดีค่ะ ส่วนทางขวานี่ก็เป็นชั้นเก็บพวกของจุกจิกต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูด้านในตู้เก็บของกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากที่ชั้นบนนะคะ ทางซ้ายอันนี้ Poyja ใช้เก็บเครื่องปริ้นรูปของ Canon นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น กระดาษปริ้นรูปค่ะ ถัดมาอันนี้เป็นที่เก็บพวกอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาอันนี้เป็น กล่องต่างๆที่ Poyja สะสมเอาไว้ค่ะ เป็นกล่องมาริเมโกะนะคะ อันนี้เป็นกล่องใส่การ์ดของมาริเมโกะค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็อันนี้เป็นกล่องใส่ภาพของคุณมิสุทามะนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านขวาอันนี้เก็บพวกแฟ้มต่างๆนะคะ มาที่ด้านล่างกันบ้างค่ะ ทางขวาอันนี้ Poyja ใช้เก็บพวกหนังสือนะคะ เป็นพวกหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กค่ะ ส่วนถัดมาที่ด้านซ้ายลังอันนี้ Poyja เอาไว้เก็บพวก กระเป๋าดินสอนะคะ เป็นกระเป๋าดินสอที่ Poyja จะหมุนเวียนใช้ค่ะ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ก็เอามาเก็บไว้ในลังนี้ก่อนนะคะ มีหลายแบบมากเลยค่ะ ส่วนถัดมาตรงนี้นะคะก็เป็น กล่องใส่ปากกาค่ะ แล้วก็ที่ด้านในนะคะ เป็นกล่องใส่พวกของจุกจิกค่ะ อย่างที่ชั้นนี้ก็จะเก็บพวก ที่ตัดกระดาษให้เป็นรูปต่างๆค่ะ กล่องนี้ก็เอาไว้เก็บพวกของจุกจิกนะคะ กระดาษโน้ตต่างๆ สติกเกอร์อะไรแบบนี้ค่ะ ถัดมา กล่องนี้ปอยก็ใช้เก็บพวกสมุดต่างๆที่สะสมเอาไว้นะคะ พวกสมุดแล้วก็กระดาษโน้ตค่ะ ชินนาโมโร แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ ทางซ้ายอันนี้เป็นกล่องเก็บพวกอุปกรณ์ พวกเทปนะคะ กาวสองหน้า อุปกรณ์สำหรับ DIY ของต่างๆค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับตู้เก็บของของปอย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับตู้เก็บของของปอย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ